อ๋อ น้อง ค่ะ เราถ้าได้แต่งงานกัน พี่จะเปรียบความรักของเรา ใช้มันขี้หนึ่งก้อนที่ลอยน้ำมา หากว่าปลาไม่ตอดขี้ไม่แตก เราอย่าแยกออกจากกันนะจ๊ะ คุยรักโอ้กับคำคมก็แล้ว แน่น้องนะ ค่ะ หรอยแหละ น้องว่าพี่โยหล่อไหมอ่ะ คนอะไรไม่รู้ หล่อเป็นบ้า วาย เมียว่าดีแล้ว รักกับพี่รักไหม ไม่รักไหนปึกน้อง พี่โยหล่อกว่าใคร น้องเองนั้นติดใจตั้งแต่แรกเห็น ไม่เหมือนพี่เท่ง พี่เท่งกันไม่หล่อ วิววิว แต่น้องก็ไม่สวย เพราะฉะนั้นเราต้องคู่กับคนไม่หล่อ มาพี่ข้าพี่เท่งไป ครับ คำได้หล่อเปรตอยู่เลยกู พี่เกิดชาติหน้าชาติใดให้กูหล่อ ชาติพี่กัน เกณฑ์มาแล้ว ชาตินี้คำว่าไอ้สัตว์นี้ได้กินนะ เม็ดแล้วเห็นไหม นอนไอ้เหน่งกึบไปตา ไม่ปัก โอ้ย โอ้ย มันจะได้เอง โอ้ย แกเนี่ยเกี่ยวกูเดี๋ยว ตัวเล็กก็อีก ชาติเปรตกัน ไอ้เท่งไปตามยายเข้าไปในเมืองไป พี่เปียก พี่พูนแก้ว หลายวันแล้วเราเดินทางเพื่อจะมาต่อสู้กับจอมยักษ์ ครับ นางกราดยักษ์กระโดดตัวฐานน้อย จริง เราไม่ต้องกลัว ก็บอกแล้วว่าคนดีตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ ตกอย่างฉันก็มาตาย พอเกณฑ์กูวะ นั่นจริงแต่ตำปลื้อ แจไอ้ตายไว้มาตึงแหลกวันเตียง ไอ้เปียกก็หยุด เดินปือหยุดปือตาเลย เปียก ซากุระ ทำไรก็ ซากุระ ไอ้ร้อยซากุระ ขี้ ก็เรียกอุจจาระ อุดไปแล้วทำปรือขี้ออก บ้าปือกัน ทำยังไงอะพี่พูนแก้ว ไม่ต้องกลัว น้องยืนกล่าวอยู่นี่ เปลี่ยนคนหนึ่ง เปลี่ยนคนหนึ่งแน่นอน ที่จะช่วยผม แต่จะแล่นก่อนเปื่อน ปล่อยยักษ์ไปจะแล่นแล้วกว้างๆ ไปเลย ไปมาสู้ได้ไหมกับยักษ์ ยักษ์ไปใจหมดกันแล้วแกไปสู้ จริง ไม่เตะกว่าเลย แต่เรามายืนนานแล้วพี่พูนแก้ว ไม่เห็นยักษ์เลย ไม่เห็นยักษ์ เรือเปียก จ้าน้องนี่ไม่ปลาเบื่อ เก็บเบ็ดแล้วเบื่อ เราเปรตได้ไง มันบ้าเป็นเรื่องๆ เห็นมึงมาไม่เห็นยักษ์ ไม่ใช่ยักษ์เบ็ด รอเดี๋ยว เดี๋ยวยักษ์มา กูคุ้นโป่งกูเล่นเรื่องยักษ์กับยักษ์ ตาย พี่พูนแก้ว กับพี่เปียก พี่พูนแก้ว พี่เปียกอยู่ตรงนี้ก่อน ดืดๆ แดดน้อยไปน้อย อย่าตุ้มกูนะ กูไม่เอานะ เดี๋ยวผมจะไปดูรอบนอก ว่ามีลาดเลาหรือเปล่า ว่ายักษ์มันจะมาทางไหน เดี๋ยวผมมาพี่ มีอะไรเกิดขึ้นเรียกนะ ตายเปียก มึงไม่กลัวกับอยากตายเดี๋ยวก็ใจปลือเลย เมื่ออยากเหยียบไปกี้แตกใจกันเร็วไป จอยโยกันติดเด้ก็ตายห้องก่อยกูนะ มึงเล่ยืมตังค์ก็ไม่จ่ายได้คืนที ยืมตังค์ก็ ยืมตังค์ก่อยยืมตังค์ก็ลุงอ้วน ลุงอ้วนโว้ลุงอ้วนบ้านกู ลุงอ้วนน้อยลุงอ้วนพ่อปารินนั่น พ่อปารินลุงอ้วนพ่อปาริน ชาติเปรตลุงอ้วนมาไกลแรงไม่แต่ว่าปารินเด็ดทวงแกใต้โทรมาวันหนึ่งทิพย์ละอ้น กูบอกแล้วว่าปารินอย่าโทรปารินอย่าโทร แกจบปริญญาโทปรินไม่ แต่แกจบน้อยไม่ใช่จบน้อย เห็นว่าปริญญาโทว่าปริญญาโทตึงโทก็กูมาได้ให้กัน ของปริญโทมาแรงเด้มึงก็นึกว่าจบโรงเรียน มึงแบบ ตำเปลือนนี่ตาอยากมาเดี๋ยวที่กลัวอะไรกูเคยพบมาแล้วตำรวจทางหลวงกูยังไม่กลัวเลย กูแต่ได้ยุดกับรถทิพย์ล้อถูกข้องเพราะว่ากลัวตำรวจทางหลวง ตำรวจทางหลวงแก่น้อยอย่าบอก จัดเบลอเราทำมากินมันไม่ก็สิ่งเดียว ตำรวจทางหลวงก็บางคนก็ดีบางคนก็เบลอก็เปลือวันก้อนกูตกกุ้งกูลาดำตึงจะไม่อันกูใจแรงได้ป่านนี้อังแค่ตายองอ่านไอ้ตึงตามกูตามมึงตุกไอ้ได้ว่าเปลือว่ากูกุ้งกู กุ้งกู กูกุ้งกูนายว่าโรแล้วว่ากุ้งจู แต่ว่ากูกุ้งไรกูว่ากูกุ้งกู กูกุ้งกูเจียงปลาลังรถบีบเตดังแปลน จอยไปไม่ได้ มาติดกุ้งกูอยู่ นี่คุณขับรถบัสให้รถบัสมาจอดหลังกูไอ้ตวนลูกน้องรถบัสลงจากรถปิดตู้กล่องล่าดำ จอยไม่ล่าดำไม่ได้ไปไหน ทีนี้ได้รู้แล้วว่ากุ้งกูลาดำนายลวงไปต้มลูกกิโลมึงว่าก้อยเกือบครึ่งรถดันโอ้ลวงไปโอ้นายนั้นทีนี้นายว่าทีหลังคุณเปียกตะกับรถมาทางนี้ป้านปอมนี้เล่ไงสั้นๆก็พอถ้าตุกกุ้งกูลาดำก็บอกว่าดำคำเดียวแหละก็พลุดเลยรถไม่ต้องติดอ๋อกูบอกไปบนหลังทำกูว่าตุกไร กูว่าติด ไอ้ร้อยว่ามันติดอ๋อ นายลวงป่าไปต้มครึ่งตุ้งโอ้ พอไปบนหลังแล้วตามกูตุกได้กูว่านู่ นายไม่ใจตัวลวงไอ้ร้อยมันกินนู่อ๋อ เพราะว่ามันกินนู่รู้แล้วแกลวงไปไอ้เมียเก่งนำคือแล้วอันนี้พอไปอุ่นลังเตี๋ยวนี้เตี๋ยวมือด้วนอันนี้นายว่าตุกได้กูว่าล่านายลวงปลามแบบมันจอตึงม่อมเลย ไอ้ร้อยกูบอกล่าแล้วเลย จุนมึงวะ นั่นเด้อกูมาปรำได้กูดำเบลอกูไม่ชอบจริงนั่นพี่ อันนี้ไม่เตะตำร้อยกูเปียกกูกลัวจริงกลัวยักษ์มึงได้ตัวจันที่ดีไหม คุณโป่งนี่กู น่ากล้าจริงไอ้คนเรามึงเชื่อได้ถึงเวลาตายตายเพ่ดูดัวแม่ที่เด้งพลัดลงกันตาย นั่นโอ้ นั่นตายได้เป็นตายได้เพ่คนเราอยากกลัวแต่อยากคลาด มึงเชื่อกูแต่คนไม่กล้าดันดีนั่น คนไม่กล้าดีแต่อย่าพูดร้านขายรถรอยไม่กล้าเคยซื้อรถ ตำปลื้อปลื้อไปคนเหลืองนะ เจตำปลื้อกูมากลัวไหมครับยักษ์ จริงกูไม่กล้าเลย ยักษ์ ฮ่ายักษ์อย่าโจ้แต่เพียงยันแม่ยักษ์บ้าและได้ตาย ยักษ์พี่ยักษ์ ก็คนมาในปุ่นแก้วไม่กลัวมึงไม่นั่น แต่มาใจโยกู ปลิตกับปลิตกูไม่เคยกลัวเลยคำว่ายักษ์ ให้มาที่ ถ้ากูเอ็นกูที่ว่ายักษ์มาจริงมีตัวตนจริง กูไม่เคยกลัวยักษ์ใหญ่มาไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กวิ่งยักษ์ใหญ่ ยักษ์ตัวใหญ่ไปยำไก่ยำไก่ยักษ์เล็ก ไม่กล้าเลย คนเรากลัวยักษ์อยู่ไหน กูมากล้าเปียก เพื่อมึงไปกี้ตรงไหนก็ได้ ใช่ไปล่วงมวนปุ้ง ตัวกูแกงต้มนอกมาอย่างนั้น เปียกใช่กูไปกี้เดี๋ยวนะไปตา เปียกใช่ มึงอย่าจะด่ายักษ์นะเปียกนะ กูกลัวกูกี้ไม่ติด กูไม่เตะกว่าได้กูไปกี้แล้วกันนั้น คนเรากล้ายักษ์กล้าต่ำปรีดได้ ยักษ์มันนี่แน่เปลี่ยนไหน จริง ยักษ์ตัวเล็กตัวเล็กวิ่งเลยตัวใหญ่ ยักษ์กินไก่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 ที่เล็ก คนเรากลัวยักษ์ ยักษ์เห็นไหม ยักษ์อุบาท ยักษ์พี่ ยักษ์เจริญ ยักษ์จะ
ว่าปุ่นนายมากว้างหน้ากระว่าจากขึ้นไต ไม่รู้จัก ว่าจูเป็นไง มาจากไหนโอ้น้องช่วย รู้แล้วกูตืบนัดเกินไงแม่จมหยวกตอดไม่ขึ้นอยู่เด้ เดี๋ยวอาจไม่ก้าวเหลืองหยกขึ้น ตืบเอาเรื่องกับหยวกรู้จ้ะ เชี่ยความไม่กู มาในโมโต โตโรไม้มันเตะตรงนี้ปอยักกันตะบุตร หรือว่าปอยักตุเน็ตอามก้าวเด็ดขาด เพื่อเพียกกูรู้แล้ว รู้ว่าเพื่อรู้ว่าใครตั้งเจืออยาก ใครตั้งไอ้พี่เนี่ย ไอ้เปรดินต้องคนบ้านเราเด็ดขาดมึงวะ ไม่รู้นี่ต่อก็โจ้ว่านี่เงินล้านมา เล่งมันตัวเนี่ยเตี้ยจากบาทแล้ว เงินล้าน ต่อก็โจ้เตี้ยแล้วเงินล้านปลิ้นจอยอะวะเจ้ากงตั้งบุตกที่ร่างตั้งตรงปีเดี๋ยวนี้ บูกรรมการเงินล้านอยู่เจอแต่อย่าทำเต้าแต่ใจต่างโจ้ เฮ็ดอยู่แบบนั้น ไปไหนโมตัวเราอีก้าวไปไหนอันไม่ก้าวไม่ก้าว เราอีก้าวไม่ก้าว แม่ก้าวบวชปูดก็ได้ เอาแต่ไหนบวชปูดป่านี้ บ้า เจอไรมึงเจอมานี่ กูลังเจอไรเจอปูนแก้ว เจอไกลๆกูนะ มึงเจอปูนแก้วกูเจอปูนเจ้ยเจ้ย แต่ว่ากอกปะนั้นนะมาเลยตามก็เร็ว กูตามแต่ว่ากอกปะนั้น กอกเด็กๆดู กูปุโรบุกูจำความได้บ่มันกอกอยู่ปันนี้แล้ว งอกกอกปะนั้นแต่ไม่ป้าไปป้าออกเนี่ย ไว้ป้าไล่ที่แต่ไม่อ่านป้า ใช่ฮะพอป้าแล้วกลัวว่าที่เป็นห่วงมันกองเตินหยัดแม่ กูตามหัวเผือนมาเลยแหละหัวเอง ไอ้นู้นตอกกลับไปอยู่หน้าเปรตอยู่ ไปไหนrồi caoไปไหนอันเมียเก้า มันเมียเก้า มันเมียเก้าไอ้ปุ่นแก้วมันเมียเก้า พอตามึงไปไหนแล้วปิดต่างเปล่า มึงไปป้ามาที่ไปทำไม่เบิกตังไปได้ ไอ้ เล่นี่ว่า17นั้นอยู่ปลื้ออย่าลอกเล็ก หากูนะ ปั้น แม่นักที่ตายโอ้งอยากนี่ก็ เห็นไหมว่าเก้าเนียนไม่แล้วนี่ปล้ำหลักมา ลงทุนตะกิดเลยเอาเมียเด็กตำเพื่อ เฮ้ยไอ้ นี่ปอยกันดาวุธตายแล้ว ตายแล้วเลย ไก่ก้าน้อง ถ้ามึงอยากรู้ไก่ก้าลูกปีมึง รับไม่ประวัติเล่เปล่กันนะป้ากัน ว่ากับกวนนี้เต่าเต่ากันไหม น้องเงกา ปีเมื่อก่อนกับคนประนั้นกันแล้วฮ่าเห็นไหมกูตายลงบนม่อม ว่าพลิดปนี้ต้องมาจากบ้านเราจริง อยู่ไหนล่วงอยู่หน้าจาน น้องอยู่น้อยก็อยู่กันดิด น่าจ้านกับการดิดเมืองบ้านปีเมืองน้องรบกันใจละผมไม่จะอยู่กันดิดนี่กันดิดน้อยกันดิดภูเก็ตดู ยังกันยังไม่กันดิดภูเก็ต พี่ก็ไม่จะอยู่หน้าจ้านนี้หน้าจ้านน้อยหน้าจ้านเก็ต ไอ้เปียกใหญ่ตามไอ้เปียกออกหน้าจ้านเก็ตเลย ไอ้เปียก กู้จนจูนเหยียดแม่ม ไปตามเราได้ยาพอกูที่ไป กล่าวเดียวน้องกล่าวเดียวเดี๋ยวจัดการให้ มานี่ ในโบเด็กกลัว ในโบเด็กเดียว
ว่าที่จะได้เธอก็มากันนะพอ นวลละก็งามปัก ดูว่าอยากนั้นตัดใจ ข้าวกอดพระบิดาโรกอะไรและควันใจเธอรำร้อง ตอนนี้น้อง น้ำตา พ่อจ๋า พ่อบอกลูกมาเถอะ ว่าใครที่มันฆ่าพ่อของลูก ใครฆ่าพ่อฉัน
เราเป็นคนฆ่า
แกเป็นใครอ่ะ
เราคือปานโรง ปานโรงอะไรไหม ปานโรงนี้ไม่ใช่ปานโรงโรงเรียน ปานโรงนี้ไม่ใช่ปานโรงกวาดขี้ยะ ปานโรงนี้คือการจัดปัดกวาดคนเลว ปัดกวาดคนชั่ว พอเธอต้องตายเพราะพอเธอชั่วพอเธอเลว
พ่อฉันเลวเรื่องอะไรอ่ะ
เลิกตายเราแป๊บเดียวไปลักดินยกโก้ประเวียนนะกระเบนหวยไรมัน บ้าไปเปิด พอเธอจ้างยิงพันธมิตรอันนี้ก็บูปือไปแล้ว
แกต้องรับผิดชอบ
เอาใจเรารับผิดชอบก็ได้ เราจะทำให้พอเธอเปินขึ้นมา แต่มาพอเธอเปินแล้วเธอต้องสัญญาก่อน
สัญญาว่าไงอ่ะ
สัญญาว่าเธอต้องเป็นเมียเรา
เป็นเมียใคร
หนึ่งในสามคนนี้ ยับไม่แก่เตกันเลยนั่น ไอ้มันนี่เหยียดแม่ประมาทนี้จำเจอกูไม่ได้แล้ว กูยันตึงก็ดัน ใจอะมึงแกไม่บอกว่าเป็นเมียปูนแก้ว อ๋อ เบื่อใจจะอ่อนขึ้น แต่เบื่อใจขึ้นตุกงวดปานนี้จะมือได้ดำดินเลย อย่าเล่งมาไปกูตุบมกใบมุดกัน โบโบไปตั้ง เนี่ยเลือดตึกๆมันนี่ควร ว่าปลื้อ
ตกลง วันนี้ถ้าหากพ่อฉันฟื้นฉันยอมทุกอย่าง
ได้ถ้าแบบนั้น เราจะพาเจ้าพ่อดื้อไปจุบชีวิต อย่าลืมสัญญานะอึชกะ พี่อยู่หน่อยว่าเพื่อไอ้เปรตนู้ ตัวเต่าเต็ด ยกยักไปเจ้ย เราแบกมัน ว่าเก้าเหลือตึกๆมันแบกผุดเดียว อย่าได้เจอกันเนี่ยมานี่อันกัน มาเนี่ย มาเนี่ย มึงแหละปีไปมึงแต่มันโยตอนนั้น ไอ้ยา แล้วกูทำปลือโต๊กแหละเปียก กันช่วยปะนั้นช่วยเกินความคาดหมาย มึงจะบอกไปล่วงนี่หว่าไปล่วงทำปลือกันช่วยปะนั้นทำตัวแบบแมคโคร ทำเพื่อแควกแควกไปกูตุบตายอย่ามาไอ้แควก ทำนั้นมันโตกับแควกตังแควกตัง
เอ้ย นกจริงอยู่กับอาจารย์นี่ผมว่าจิกจะได้กับจิกจะเติร์ด กูไม่จิกดูบันนี้แหละ แล้วลูกจิตของท่านที่เป็นยักษ์ไก่ปราบตะวีมันไม่มานานนะอ๋อมันก็ไปไปมามาอยู่เรื่อยนั่นแหละ อาจารย์ประลือสีจากนกกันตังอยู่ในวัดอาจารย์ประลือสีลมจริง แม่ไม้ก็มาเต็มกันตั้งวัด อ๋อในตอนนั้นข้อรำพันราพยักษ์ยักษ์มาแล้ว มาแล้วยักษ์ปราบตะวีมาแล้ว ตอนนั้นจะรำพันราพยักษ์ บายบากผักเหม็นเท ว่าพ่มเพมัน หวัดดีครับอาจารย์โถอ๋อมาแล้วมาแล้วแพ้มากี่ล้านไม่ใช่แพ้กี่ล้านกูแพ้มนุษย์ แพ้มนุษย์มนุษย์ทั้งหลายนั่นมันล้อมกันมาจะทำกู จะทำกู ไอ้ไรที่ว่ามนุษย์จะทำมึงไอ้ไรเป็นเปล มนุษย์มันตามมาจะทำผม ทำผมกับป้าไปร้านเริ่มช่วยและป้ามาใช้วัดหรอ ไม่ใช่ทำผมอย่างนั้นคือมันจะทำผมนี่ไอ้ทำผมและวัดไม่ใช่มีนายช่าง เริ่มช่วยพาร้านเริ่มช่วยคือมันจะทำผมมันจะฆ่าผมนี่เอา ไหนมึงบอกไว้ทำผม มันจะมาทำผมแล้วบันเพลือมึงแพ้ใครมาเล่า ยักษ์แพ้ใครมาแล้วครับยักษ์ปราบทวีป กูแพ้มนุษย์มาไอ้โถแพ้มนุษย์มาแล้วแพ้มาจากไหนเลย แพ้มา3-4 คน ตั้งแพ้มนุษย์มาแล้วตั้งยักษ์มาทำปลื้มไม่จับก็หลับกูต้องการจะให้อาจารย์ช่วยเหลือกู ช่วยเรื่องไรอะลูกจะให้กูช่วยเนี่ยช่วยเรื่องไร ก็ช่วยเรื่องที่ว่ากูเนี่ย แพ้มนุษย์นี่แหละผมแพ้มนุษย์นี่แหละอาจารย์จะขอของดีนะอาจารย์ ของดีนี่ของดีอะไรอะลูกของดีอะไรก็ได้ที่ผมไม่แพ้มนุษย์นั่นนะอ๋อ กันไม่แพ้มนุษย์ก็เอาไส้บ่วงมันไปสิลูก ไส้บ่วงมันดูสิยังไส้บ่วงมัน มึงไปหยิบมาที่ไอ้โต้ที่ในกดโกนในพานนั้นอ๋อได้ไส้บ่วงมันได้มาแล้วเลยเสียได้ไส้บ่วงมันเอาตำเปลือ อีใจบ่วงมันเอาตำเปลือเลยจี นี่ไอ้ปราบทวีมึงเอาไปนะไส้บ่วงมันนี้ รับรองว่าพอมีศัตรูมึงขวางไปเลยเนี่ยมัดศัตรูแล้วมันแก้ไม่ออกพอแก้ไม่ออกแล้วก็มันตายไอ้ลูก มัดแล้วแก้ไม่ออกแต่ก็ว่าเล็กกลามันแพ้ตาไม่ไป ทำไมอ่ะ มันยังมีและลูกมึงอย่าไปเมืองสายันประกันเป็ดเล่มนั่นน่ะมันสู้ไส้บ่วงมันนี่ มึงจะตัดกับมันไม่ออกนอกจากประกันเป็ด ตีนะก่อนสายันแล้วตัดก็มึงกล้ามึงอย่าไปเมืองสายันมึงตายโอ่งทันทีนะกูบอกให้มึงรู้ว่าเด็ดสโมเล่ เด็ดสโมเล่ ทำไรต้องทำยังมีสปิริตนะอยาก ทุกอย่างมึงต้องระวังที่ต้นพูดว่าต้นแข็งแต่ว่าแข็งก็ตามใจและทุกอย่างมันต้องเป็นไปไม่ได้ที่เขาว่าอย่าไปเมืองซายันอย่าไปเมืองซายันนะมันอันตรายคำว่าอันตรายเนี่ย dangerous นะ dangerous แปลว่าอะไรอันตราย ทุกอย่างโอเค โอเคแปลว่าอะไรโอเคโอเคโอเค โอเคโอเค วันก่อนลุงกูนี่แบบปราบเดินกระยับกระเด้งกระยับกระเด้งกูตั้งว่าเปลือลุงเป็นไรแกว่าโอเค กูตั้งว่าเป็นอะไรแกว่าโอเค คือโอเคนี่มันตกลงอย่ามาโอเคฝรั่งก็ว่าโอเคนี่ตกลงแกเดินกระยับกระเยงกระยับกระเยงกูว่าเป็นไรแกว่าโอเควะ จึงกูตั้งว่าโอเคไรแกว่าโอเคปลายหมวงว่าแกปลัดใจปลายหมวง ปลัดใจปลายหมวงจึงว่าเปลือแกบอกว่าโอเคแหละโอเคตกลงตกลงจากปลายหมวง อ๋อนั่นแหละ กาไงมึงเอาไปตะลุกปราบทวีปใต้บ่วงมารนี้ผมไม่อยากได้ถ้ายังไม่ชนะมนุษย์ มึงเอาไปตะลุกกูให้ของอื่นเลย อะไรของอื่นของอาจารย์จะมีอีก ของที่มีอีกก็มีลูก ไอ้ท่อมึงไปเอานกมาให้กูตัวหนึ่ง นกไรล่ะพระฤาษีนกเป็นนะลูกแต่บีบคอให้ตายเสียอีพอว่าแล้ว พอไปถึงก็บีบคอนก ตายแล้วป้าบายฤาษี ได้แล้วอ่ะฤาษี ได้นกมาตัวแล้วฤาษีจะทำเปลือทีนี้ อาจารย์จะทำยังไง <coughs> ตอนนี้นะปราบทวีป กูจะทอดหัวใจมึงใส่ในนกนี้ ใส่ไปทำไมต่อไปมึงไม่มีหัวใจอยู่ในตัวใครฆ่ามึงไม่ตาย ใครฆ่าไม่ตาย โอ้ แล้วทีนี้พอมึงเข้าอยู่ในนกแล้วกูจะปล่อยนกไป นกนี้บินข้ามหัวใครวันไหนวันนั้นเป็นหินตาย โอ้ ฤาษีเป็นอะไรตายก็ เป็นหินตาย ใครบินข้ามหัวแล้วถึงเป็นหินตายโอ้ ถ้าเป็นนั้น พอมาข้ามหัวฤาษีแล้วจีอ๋อ ข้ามหัวฤาษีเปลือยไอ้โตนี่บ้าเพอแล้วนี่มึง ถ้าพันนั้นก็เดี๋ยวเดียว พอจะทำให้เจ้าแลนะลูกนะเชิญสิครับท่านอาจารย์ <coughs> มึงนอนลงไอ้ปรับทวีปครับผมจะนอนลงนี่ท่านอาจารย์ พอว่าแล้วท่านเท้าจะต้องเข้าพิธี ตอนนี้คงสมอารมณ์ไม่ ไปวันหน้าใครฆ่ามึงไม่ตายเพราะมึงไม่หัวใจอยู่ในตัว มึงเป็นลูกศิษย์กูดีแท้ไม่แพ้ใครแพ้เมื่อใดแล้วไงขวามันผ้าหัว วะแพ้เมื่อใดไอ้ขวาผ้าหัว เป็นลูกศิษย์ของข้าแล้วอย่ากลัวแล้วทอดหัวใจอยาก โอ้วายเนี่ยสักกูนะ เอ้ย ทอดหัวใจอยากดอกนะ วายเนี่ยสักกูนะ พระฤาษีทอดหัวใจ พระฤาษีทอดหัวใจใจในนก พระฤาษีเรียกหัวใจยักษ์ปราบทวีป มาใส่ในนก ปราบทวีปครับผม มึงบินออกจากวัด อย่าบินข้ามวัวใครถ้ามึงบินข้ามมันแล้วมันตาย ขี้ไส้ตาย ผมจะไปจากที่นี่ สายบ่วงมารมาให้ผมด้วยเอาไปโหล ยักษ์ปราบทวีปบินจากวัด ยังแต่ตัวที่ไร้หัวใจก็ลุกขึ้น ต่อไปนี้มึงไม่ตาย โอ้